ฟังเถิดปวงชาวและประชาโรคระบาดเข้ามารอบสองรอบสามฝ่ายรัฐก็ไม่เคยปราบปรามฝ่ายรัฐก็ไม่เคยปราบปรามโรคระบาดลวนลามแล้วไปทุกทุกที่เข้ามาเมืองนี้เข้ามาข้างนี้และจนทั่วเมืองไทยเข้ามาข้างนี้และจนทั่วเมืองไทย ภาคใต้ภาคกลางภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานเหลือเฟือแต่ก่อนเราไม่มี ระวังตัวไว้ดีๆเถิดนะประชาชนอย่าไปสนละกับมัน มันบอกกาดอย่าตกนะ มันบอกกาดอย่าตกนะ มันบอกกาดอย่าตกนะอยากสมน้ำหน้าตัวรัฐมนตรี ตัวมันนั่นแหละตัวดีตัวมันนั่นแหละตัวดีนำเสื้ออับปีไปพายประชาชนสงสารละคนจนเอาหาย สงสารละคนจนเอาให้โลกไปทั่วเมืองไทยสิหากินจะได้นอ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 ย้อนซ้อยท้องรอนี่เราเฮ็ดให้คอยเก้อ นอนเด่นบ่ได้ลำมันเจ็บมันเจ็บแล้วมันต่ำมันเจ็บมันเจ็บมันต่ำเจ้านายลาย่ำพากันทำตัวเอาเงินภาษีพากันไปเที่ยวมัว เที่ยวมัวโอ้ยเที่ยวมัวเที่ยวมัว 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 มากูว่าปล่อยสิคนทำไม ทำไมไม่ระวังตัวตนบอกประชาชนกาดอย่าตกนะ สาธุให้ติดทั่วสภาสาธุให้ติดทั่วสภาสิสมนำหน้าละผู้แทนเฮงซวยเมืองไทยป่วยมาตั้งนาน เมืองไทยป่วยมาตั้งนานเจอรัฐบาลเราไม่รู้เรื่องสา ไม่รู้จักพัฒนารู้แต่กู้มาประชาชนเป็นหนี้ถ้าเป็นแบบนี้ประชาชนต้องตายไปตายละไปตายสานา ไปตายไปตายสานาบ่รู้จักพัฒนา ถ้านาสิอาสาอยู่ต่อประชาชนเขาบ่ได้งึดงอ งึดงอเอ้ยงึดงองึดงอไปตายถอนตายถอนบักหาตำตนานี่นากะนวลนวลนี่นาบ่พัฒนาอีหยังตำบ่พัฒนาอีหยังซ้ำ